อ่าสไลด์ตรงไอันนี้ตัีตารงอุปอเนเตอร์วมอุปอรนเตอรวหเตะตอร์อีตารงาอตาริพีอีดูโอคอนอปลาไม่ได้งออ่าพอตปีสุงาบสาเลยทุงาวะฮะตัหน้าเตโกตปีบีกแบนี่ยอดเตะมาสุดตึงมาสุดตงพวกมาสุดแบเบกาแตเยอะเลยโอเคมาเยวีชียลเลยสวัสดีครับน้าๆวันนี้ผมมากับเบย์ฮันเตอร์วีฮะเยียร์ยางตมเยียร์ยางจากคาฮันเตอร์มากับสายพีอีสอ คนอพัฒนะมาดูหมายคลอมใหญ่ฮะโอเคเดี๋ยวมาชมว่าจะมีผลงานหรือไมจะตีเลาะล,ลิงตะลิ่งนี้ฮะโอเคเดี๋ยวมาชมว่าจะมีผลงานหรือไม่ฮะ นิี้กว่าลมแรงลมแรงลมแรง มาตามตัวได้ตัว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 ได้ตัวครับได้ตัวครับ ฮันเตอวีหะฮะงาฮันเตอร์วีลมยโอ้ยใส่สวยสด้วยมบาเลงงาฮันเตอร์วีลมออุปเเบรเกตต์ขวัตแตนเตอร์ไม่งาตาลิพีอีดัคนหรอลาานี่ละไอ้ตกระความอะไรไอ้ตกส